ท่านผู้ชมครับ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้วันที่ สี่ ถึงวันที่ หก นะครับ เนื่องจากว่ามีงานใหญ่หนึ่งงานจัดขึ้นที่อำเภอกุมภวาปีนะครับ เป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ ยี่สิบ ติดตามได้จากรายงานผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
มาแล้วจ้า ออกกันมาแล้วครับมาดูเรือเขาดีระวังแดงคือหงแสนเมืองหงแสนเมืองจากความดีไม่
ที่ริมปาวบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนายมนัสพลน้ำเที่ยงนายกเทศมนตรีตำบลกุมภวาปีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีปรัชญาบุญเลิศนายธนศักดิ์ธนศรีลังกูลรองนายกเทศมนตรี นายอมรศักดิ์สอนวงศาปลัดเทศบาลและนายณัฐพลเรืองเศรษฐีสมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานีร่วมกันแถลงข่าวงานประเพณีออกพรรษาแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและสื่อมวลชนร่วมในงาน นายมนัสพลน้ำเที่ยงนายกเทศมนตรีตำบลกุมภวาปีกล่าวว่าการแข่งขันเรือยาวในปีนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทคือประเภทประชาชนทั่วไปชาย ห้าสิบ สี่สิบ และ สามสิบ ฝีพาย จะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่วนประเภทประชาชนชายท้องถิ่น สี่สิบ สามสิบ ฝีพายและเรือสตรีท้องถิ่น สามสิบ ฝีพายจะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา
ความเป็นอยู่เป็นที่ชุมชนที่ หลากหลายท้องถิ่นที่เข้ามารวมอยู่ในกุมภวาปี และด้วยตำนานต่างๆที่กุมภวาปีนะครับก็มีตำนานหนองหานตำนานผาแดงนางไอ่ดังนั้นทางเทศบาลตำบลกุมภวาปีจะได้ดึงอัตลักษณ์และความเป็นคนกุมภวาปีออกมาโดยการสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการสะท้อนอัตลักษณ์ของหนองหานอัตลักษณ์ของผาแดงนางไอ่ขึ้นมาปีนี้จึงได้มีการจัดมหรสพแสงสีเสียงฉลองเมืองกุมภวาปีในชุดนฤมิตซึ่งจะมีตำนานการก่อตั้งเมืองกุมภวาปีและตำนานหนองหานล่มผาแดงนางไอ่การกำเนิดของบุญบั้งไฟ ในปีนี้ด้วยครับ
งานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบการก่อตั้งเมืองกุมภวาปีครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามส่งเสริมการมีส่วนร่วมการใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่นในการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาทางน้ำส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีและกระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง ซึ่งไฮไลท์ของงานเทศบาลกุมภวาปี จัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงให้ประชาชนได้รับชม เล่าถึงตำนานการก่อตั้งเมืองกุมภวาปี ตำนานหนองหานล่ม ผาแดงนางไอ่ และการกำเนิดบุญบั้งไฟในปีนี้ด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการประกวดกองเชียร์ การแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้ง สิบห้า แห่ง งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง และประชาชนท้องถิ่นของกุมภวาปี ใครที่จะขอเรียนเชิญท่าน ประชาชนผู้สนใจกีฬาทางน้ำ ทุกๆท่านนะครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเมืองกุมภวาปีและได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปีครั้งที่ ยี่สิบ ในศึกสองทศวรรษของลำเจ้าลำน้ำปาวในปีนี้เทศบาลตำบลกุมภวาปีหวังว่าจะได้รับความร่วมมือและได้เรียนเชิญทุกๆท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่